สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้กับผู้พ่อยานิวก็พี่น้องยานิก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยกับแม่แตนพี่น้อง เพิ่นกันสิเดินทีมงานก็สิเดินทางกลับภาคอีสานนะพี่น้องเสร็จงานอยู่กรุงเทพแล้วเป็นตาฮักคักพี่น้องบอสบอยกับแม่แตนแจกเงินขวัญถุงลูกๆก่อนเดินทางกลับภาคอีสานพี่น้องเป็นตาฮักแต่พี่น้องจ๋าผู้นำทีมงานเพิ่นแบบ น่ารักที่สุดเลยแม่แตนและบอสแจกขวัญถุงก่อนเดินทางกลับภาคอีสานพี่น้อง โอ้เป็นตาฮักหลายพี่น้องจ๋าผู้นำทีมงานหมอลำใจเกินร้อย น่ารักที่สุดเลยบอสบอยกับคุณแม่แตนพี่น้องจ๋าน่ารักคักเดี๋ยวยายนิวขออนุญาตบอสบอยกับแม่แตนอ่านคอมเมนต์ สู่ฟังเด้อพี่น้องจ๋า แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามากดไลค์กดแชร์เต็มเลยพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าน่ารักที่สุดเลยเด็กๆลูกๆเดินทางกลับภาคอีสาน นี่แหละหัวหน้าวงที่เลี้ยงลูกน้องเป็นเล็กๆน้อยๆก็เป็นกำลังใจให้กับลูกๆน้อง สู้ต่อนะคะสาธุค่ะพี่น้องท่านนี้ก็ว่าสาธุยินดีด้วยค่ะขอให้ครอบครัวคุณบอยจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะยินดีด้วยกับแม่แตนบอสบอยและขอให้ครอบครัวแม่มีแต่ความสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปีตลอดและตลอดไปด้วยเทอญสาธุ ท่านนี้ก็ว่าเงินจำนวนน้อยแต่มากด้วยน้ำใจจ้าขอให้ปังทุกอย่างที่ทำนะคะบอสบอยกับ แม่แตนพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนสุดยอดครับยินดีกับคนที่ได้รับนะคะพี่น้องท่านอีกว่าน้ำใจของผู้นำทีมงานที่ชื่อบอสบอยพร้อมครอบครัว ที่มีให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยขอให้มีแต่ ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ครอบครัวมีแต่ความสุขร่มเย็นเป็นสุข ไปแสดงสถานที่ใดให้มี พี่น้องรักและมาให้กำลังใจอย่างอบอุ่นแม่นพี่น้องบอสบอยหมอลำใจเกินร้อยพร้อมถึงซอแอนอรดีแบรนด์พร้อมเด้พี่น้อง เพิ่นไปทางใดเป็น แฟนคลับแฟนเพลงมาให้กำลังใจล้นหลามเต็มเวทีตลอดพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า สุดยอดคักอีหลีกำลังใจล้นหลามหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าพร้อมทั้งอรดีแบรนด์ซอแอนอรดีโอ้ยสุดยอดดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้าไปทางใดมาทางใดก็คอยแฟนคลับแฟนเพลงล้นหลามทุก เวทีทุกแห่งทุกหนเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางพี่น้องจ้าท่านนี้ก็ว่าสุดยอดผู้นำคลิปนี้ถือเป็นบุญอนุโมทนาสาธุบุญแม่แตนกับบอสบอยดูแลทีมงานดีเยี่ยมเลยค่ะท่านอีกว่าแม่แตนบอสบอยซอแอนน้ำใจของเพื่อนงดงาม เป็นห่วงเป็นใยลูกน้องมากๆถึงจะน้อยแต่มันมีค่าทางจิตใจขอให้ดังๆปังๆ ทั้งสองวงนะคะเดินทางปลอดภัยกันทุกคนค่ะรวยๆปังๆตลอดไปร้อยล้านพันล้านค่ะแม่นพี่น้อง บอสบอยซอแอนสุดยอดดีพี่น้องจ้าผู้นำทีมงาน สองบอสหมอลำใจเกินร้อยกับอรดีแบรนด์ สุดยอดแฮงพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้เพิ่นเป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีเฮงเฮงปังปังรวยรวย support ซึ่งกันและกันเฮงเฮงปังปังรวยรวยเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคน เฮงเฮงปังปังรวยรวยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงเฮงเฮงปังปังคือกันเด้อพี่น้องจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย